แล้วก็ที่สำคัญท่านเคยเล่าเรื่องนึงให้ฟังว่า เอ่อมันมีเรือลำหนึ่งที่ลอยอยู่กลางน้ำ เรือก็ลอยไปกลางน้ำอย่างนั้นแหละ ก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในเรือบ้างแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือคนที่อยู่นอกเรือเนี่ยพยายามมองว่าในเรือนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบางคนก็บอกว่าเออมันมันคนในเรือตายหรือเปล่า หรือบางคนก็บอกว่าคนในเรือคงยังมีชีวิตอยู่ หรือบางคนก็บอกว่าเรือเป็นเรือเปล่า ความคิดมันก็เกิดต่างๆนานาขึ้นมา ดังนั้นท่านก็เลยแนะนำให้ฟังว่าเรื่องราวบางเรื่องราวเนี่ย เรายังไม่รู้จริง อย่าเพิ่งตัดสิน มันเป็นความคิดของคนอย่างคนในทั่วไปอย่างเงี้ยในทุกวันเนี้ย เรื่องบางเรื่องอยู่ในโซเชียลขึ้นมาหรืออยู่ในโลกอะไรขึ้นมาพอพูดขึ้นมาเรื่องนึงก็ไป ประคบประหงมกันละเออมันเป็นอย่างงู้นงั้นอย่างนี้ทั้งๆที่ตัวเองน่ะยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งกรรมตรงเนี้ยมันจะไปขวางมรรคขวางผลของเรานะครับเพราะเราคิดดูนะครับสมมติว่าเราไปพูดละคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเกิดความเสียใจเขาเกิดความทุกข์ใจหรือฆ่าตัวตายเนี่ย กรรมมันหนักนะครับ เพราะคำพูดของเราที่ไม่รู้จริงด้วยซ้ำอันนี้สำคัญมาก อย่าอย่าไปยินดีกับอะไรบางอย่างท่านก็เลยบอกว่าถ้าเขาจะดีมันก็เรื่องของเขาถ้าเขาจะชั่วมันก็กรรมของเขาดังนั้นเรารู้เราเห็นแต่อย่าไปรับมาใส่ใจ อย่าไปรับ มาเป็นเรื่องราวของเรา ไม่งั้นมันก็จะขวางมรรคขวางผลของเราไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ก็อยากจะ อยากจะ เตือนนิดนึงเพราะว่าในปัจจุบันโลกพวกเรามันสามารถที่จะด่าใครก็ได้ง่ายว่าใครก็ง่าย ทำร้ายใครก็ง่าย ดังนั้น อย่า ดังนั้นเราถึงมีเราต้องเราต้องต้องฝึกสติฝึกสมาธิมาระงับตรงนี้ไงครับไม่งั้นมันก็ทำร้ายคนอื่นได้ง่าย แต่ถ้าเราพิจารณาอย่างถ้าพระพุทธองค์ทรงบอกแบบที่เราทำอยู่เห็นขันธ์ห้าของเราเป็นทุกข์ชัดเราก็จะเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ชัดเช่นเดียวกัน มันก็จะทำร้ายคนอื่นได้ยากขึ้นความเมตตามันก็จะออกมาได้ง่ายขึ้น ครับ